Inside my heart, you're nothing at all. You save me, open my eyes again.
คะแนนคงเหลือ เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อีกแค่แต้มเดียวก็กลับบ้านได้แล้ว เฮ้ ผู้รักษา ทำไมนายยังไม่ลุก นายกำลังทำอะไรอยู่ ขอโทษ ฉันกำลังตรวจสอบมานาของฉันอยู่ นายควรตรวจสอบล่วงหน้า ใช่ใช่ใช่ ฉันเสียใจ ฉันถูกอัญเชิญมายังโลกนี้ในช่วงมัธยมปลาย ในตอนแรกฉันได้รับความสามารถของพลหอก แต่ถูกบังคับให้กลายเป็นฮิลเลอร์ นั่นเป็นวิธีที่ฉันได้รับการปฏิบัติในฐานะผู้รักษา ไม่สิ ให้ฉันรักษาเป็นเวลาเจ็ดปี ในที่สุดฉันก็เกือบครบหนึ่งแสนคะแนนที่จำเป็นในการกลับสู่โลก รอสักครู่ เนอกุย มันคือแมงมุมยักษ์ ทุกคนเตรียมตัว ค่ะ ผู้รักษากลับมา สะกดเสร็จสมบูรณ์ ลูกไฟ บุ่ม เออ อึก มันอันตราย อึก อาริส แก ไอสารเลว เวนเอ๋ย ฉันพลาด หืม เนอกุย รักษาอาริสทันที โดยเร็วที่สุด ฮะ อะไรนะ ถ้าฉันรักษาบาดแผลในระดับนั้น มานาของฉันจะหมดลง ดังนั้นนายจะปล่อยให้เธอตายอย่างนี้หรอ รีบรักษาเธอ ฉันพูดแล้ว รีบ เวนเอ๋ย ถ้าฉันเป็นคนที่ได้รับบาดเจ็บ พวกเขาจะไม่ลังเลที่จะทิ้งฉันไปอย่างแน่นอน ให้ฉันดูแลผู้หญิงของพวกเขา คืนค่า ย้อนคืน การรักษาเสร็จสมบูรณ์ มานาของฉันเกือบจะหมดแล้ว นี่ แก มันไอสารเลว มานาของฉันจะหมดลงแล้ว นี่เธอวางแผนจะให้ฉันตายงั้นหรอ ฮึ ฉันขอโทษ พอได้แล้วหยุดเถอะ หากมีสัตว์ประหลาดที่แข็งแกร่งกว่าแมงมุมตัวนั้นเราคงทำไม่สำเร็จ คุณมีคำแนะนำไหม คุณเนยกู หือ อึก เป็นการฆ่าตัวตายชัดๆ ถ้าเรายังทำเช่นนี้ มันน่าเสียใจ แต่ถอยกันเถอะ เห็นด้วย ฉันก็เห็นด้วย เห็นด้วย ความดีสิ่งที่พวกเขาไม่สามารถแม้แต่จะกล่าวขอบคุณหลังจากที่ฉันช่วยพวกเขา รอสักครู่เนยกุย ดูเหมือนจะมีหีบสมบัติที่นั่นเราควรเปิดหรือไม่ มันเป็นกับดักหรือคำสาปคงเป็นเรื่องยุ่งยากหากเราได้รับบาดเจ็บโดยตรง มันคุ้มค่าที่จะเสี่ยงปล่อยให้ฉันเอง ฉันหวังว่ามันคงจะเป็นสิ่งที่ดี อืม นี่คือทั้งหมดอย่างนั้นหรอ หนังเก่าเพียงไม่กี่ชิ้น มันไม่คุ้มค่าที่จะขายด้วยซ้ำ ทิ้งมันไป ไปกันเถอะ เหิม มีบางอย่างแปลกๆแฮะ เอ๊ะ อา มันเป็นอะไร มันเป็นสัตว์ประหลาดอย่างนั้นหรอ อา ฉัน ฉันต้องใช้ฮิว นายกำลังทำอะไร นายจะใช้บรรณาที่เหลือน้อยขนาดนั้นได้ยังไง อา ดวงตาของฉัน เอามือของนายออกให้ฉันดูหน่อย ไม่มีอาการบาดเจ็บ มีแต่แมลงกัดต่อย หรืออะไรหรือเปล่า แต่มันเจ็บมาก นายกำลังพยายามที่จะหาบางอย่างและซ่อนมันหรือเปล่า นายกำลังพูดถึงอะไร พอแล้วนะทุกคนหยุดเถอะ นายลุกขึ้นได้หรือเปล่า ได้แต่ตาของฉันยังเจ็บ หยุดโอดครวญได้แล้ว ทำหน้าที่ของนายซะ ได้ พวกเขาสงสัยว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสัญญาณของใครบางคนที่ถูกทำร้าย โลกที่เลวร้ายนี้ฉันต้องรีบออกไป เฮ้ย ฉันเห็นผู้รักษาได้รับความเสียหายจากกับดักในหีบสมบัติ อีกอันหนึ่ง นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเกินไปหน่อยหรอ นั่นไม่ใช่กรณีฉันจะรักษาความเป็นกลางในฐานะแห่งเจ้าเกม ไม่เป็นไร ลุยต่อเถอะ เอ๊ะ อะไรกัน ไม่จำเป็นต้องลงทุนคะแนนในทักษะผู้รักษา เอ๊ะ นักเวทรู้ความรู้สึกของฉันเกี่ยวกับการนำตัวละครที่ไร้ค่านั้นกลับมาอย่างนั้นหรอ ดีมาก มาต่อกันเลย เรามาทอยลูกเต๋ากันไหม นี่คืออะไร เกิดอะไรขึ้น หนึ่งกับสาม รวมเป็นสี่ ความล้มเหลวปาร์ตี้ไม่สามารถหนีจากแมงมุมได้ แมงมุม มันคือแมงมุม อะไรกัน ทุกคนวิ่ง อึก อีกเพียงนิดเดียว เราก็จะสลัดมันหลุดแล้ว จนถึงตอนนั้นเราต้องวิ่งต่อไป ฟึบ รีบมาที่นี่เร็ว แต่จบแบบนี้มันก็น่าเบื่อใช่ไหมล่ะ แมงมุมกระโดดไปขวางทางสะพาน ผู้รักษาเร็วเข้า เฮ้ย ฉันเหนื่อย เฮ้ย นี่มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมผู้รักษายังมาไม่ถึง เอ๊ะ คลืน เฮ้ ตัดเชือกแล้วแมงมุมจะตามเราไม่ได้ อะไร นายจะทิ้งผู้รักษาของฉันตอนนี้หรอ ยังไงหมอนั่นก็ช่วยอะไรไม่ได้อยู่ดี มานาของเขาหมดแล้ว อะไรกัน ถ้าแมงมุมข้ามไปได้ ก็จบ ตัดเชือกเนยกุย ผู้ชายคนนั้นไร้ประโยชน์อยู่แล้ว ตัดเชือกเร็วเข้าไม่ นายทำไม่ได้ อย่างน้อยก็เพื่อประโยชน์ของพรรคพวกได้รับความช่วยเหลือในตอนท้าย ไม่ อึก อา ยา ตุ่ม อึก อะไรนะ นั่นเสียงอะไร เอ๊ะ ค้างคาวอย่างนั้นหรอ มันตกมาพร้อมกับเราอย่างนั้นหรอ อึก หนึ่งตัว หนึ่งแต้ม อึก โปรด ได้มาหนึ่งแต้ม ค้างคาวแวมไพร์ แพ้แล้ว หนึ่งแสนคะแนนที่ได้รับคุณสามารถเลือกรางวัลต่อไปนี้ หนึ่ง กลับสู่โลก สอง ชุบชีวิตของผู้ล่วงลับ ส่งฉันกลับบ้าน ส่งฉันกลับบ้าน คุณพระช่วยผู้รักษาที่ฉันคิดว่าตายไปแล้วได้รับหนึ่งแสนคะแนน ผู้รักษานายอยากได้รับรางวัลที่ตอบสนองอื่นหรือไม่ เหิม ผู้ชายคนนี้ยังมีชีวิตอยู่อย่างนั้นหรอ เสียงนี่มันมาจากที่ไหนกัน ลืมมันไป นายรู้หรือไม่ว่าฉันเหนื่อยแค่ไหนกับการเลี้ยงดูของชิ้นนี้ กอสเดซ่า เป็นเสียงที่เรียกฉันมาที่โลกใบนี้บอกว่าโลกกำลังตกอยู่ในอันตราย ดีมาก งั้นเรามาจบเกมสำหรับวันนี้กัน อะไรกัน นี่ ชิ เวนเอ๋ย นี่มัน สถานะหน้าต่าง ได้รับฉายาผู้หลีกหนีโชคชะตา สูงที่สุดลงทุนทุกแต้มในทักษะการรักษา ได้รับตำแหน่งสูงสุดในการรักษา ได้รับตำแหน่งปรมาจารย์สูงสุดในการรักษา การฮิวที่สมบูรณ์แบบ ฉันจะไม่ปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ ฉันจะตอบแทนทุกคนที่ทิ้งฉันไป ฉันจะทำให้พวกเขาต้องชดใช้ บทพิสูจน์ถึงความสามารถอันศักดิ์สิทธิ์อันแข็งแกร่งของการรักษา ความต้องการปรมาจารย์การรักษาสูงสุด เออ นี่ฉันเดินมากี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย เหิม ตรงนั้นมัน เอ๊ะ มันคือซากศพ ฉันขอโทษ แต่ฉันขอยืมอุปกรณ์ของคุณสักครู่ได้ไหม เอ๊ะ แมงมุม ฉันต้องกิน ฉันต้องกินมัน กินมันให้เร็วๆ ฟึบ สองกับสามเท่ากับห้า ทั้งหมดความล้มเหลว ความเสียหายต่อเนื่องจากพิษของสไปเดอร์ เสียงของลูกเต๋ามันดังขึ้นอีกครั้ง ชิ มาโฟกัสที่การกินดีกว่า เฮือ อึก ความล้มเหลวได้รับความเสียหายต่อเนื่อง ความล้มเหลว ความเสียหายต่อเนื่องจากพิษของแมงมุม ความเสียหายต่อเนื่อง ความเสียหายต่อเนื่อง ความล้มเหลว ได้รับความเสียหายต่อเนื่องจากพิษของแมงมุม การรักษาสูงสุด สกิลที่ได้รับ ทำความเข้าใจพิษ เหิม เข้าใจพิษ มันเป็นทักษะที่ฉันไม่เคยได้ยินมาก่อน ดีกว่าไม่มีอะไรเลยละกัน วันที่หนึ่งในถ้ำใต้ดิน ฉันจะรอดอย่างแน่นอน หนึ่งสัปดาห์ต่อมา สี่ สี่ เท่ากับแปด ความสำเร็จย่อยขนาดเล็ก เสียงลูกเต๋านี่มัน และอีกเสียง ฝึก ชิ มันทำให้ฉันโกรธแค่คิดถึงมัน พวกมันบอกว่าฉันเป็นแค่ชิ้นส่วนที่ไร้ประโยชน์ เหิม นั่นมันคือน้ำ ฉัน ฉัน ฉันอาจจะรอดก็ได้ ทอยลูกเต๋าหลบหลีก ห้ากับสอง รวมเป็นเจ็ด ทั้งหมดความสำเร็จหลบเลี่ยงการโจมตีของมอนสเตอร์ อึก ฟึบ ยะ หืม สถานะหน้าต่าง สกิลโจมตี แทงเฉียบพลัน ฟึบ เลือดนักสู้บวกสอง โบนัสทั้งหมด สิบสอง ประสบความสำเร็จอย่างมาก ได้มา สามสิบเจ็ด แต้ม คุณได้เอาชนะมอสโลรา สามสิบเจ็ด แต้ม อย่างนั้นเหรอ ฉัน เลือดนักสู้มอบโบนัส บวกสอง เมื่อเดิมพันชีวิตของคุณกับเป้าหมายที่มีความแข็งแกร่งสูงกว่า ฟึบ อึก ทนทุกข์ทรมานจากพิษมอสโดรา อึก โอ ชิ ชำระล้าง สกิลที่ได้รับ นักพิษวิทยาอันดับ บี ปล่อยหรือดูดซับพิษที่ดัดแปลง ดัดแปลง ห้าทับหนึ่งหมื่น ฉัน ฉันสามารถใช้พิษได้ ด้วยทักษะนี้ฉันสามารถใช้พิษในการต่อสู้ได้ด้วย สะดวกที่ฉันสามารถปล่อยพิษได้แล้ว สาม กับ หก เท่ากับ เก้า ความสำเร็จ เก้า คะแนน ชนะหนอนถ้ำ เหิม นี่มันคืออะไร โห มันเป็นสลาม เหิม ตกลง ตกลง ฉันตัดสินใจแล้วฉันจะเลี้ยงดูนาย ฉันควรจะตั้งชื่อให้นายหรือเปล่า เพราะว่านายกระโดดไปกระโดดมาทั่วเลย เอ๋ นายไม่ชอบหรอ แล้วมะนาวล่ะ มันเหมือนกับการเอามะนาวออกจากสลาม นายชอบไหม ตกลงนะ นายชื่อมะนาว มะนาว รู้สึกเหมือนเราเดินผ่านสถานที่คล้ายกันหลายวันแล้ว ทางออกอยู่ที่ไหนกัน โอ้ ไม่นะ นายจะไปที่ไหนกัน เหิม มีรอยแยก เออ มันมืดเกินไป สถานที่นี้คืออะไรกัน ภายในดันเจี้ยนสถานที่แบบนี้หรอ นี่มันประตูเหล็กขนาดมหึมานี้คืออะไรกัน อึก มันไม่ขยับแม้แต่น้อย เอ๊ะ มะนาว เอ๊ะ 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 ฟึบ นายไม่ใช่สลามธรรมดาสินะ เอ๊ะ มะนาว ทำไมนายถึงทำท่าทางแบบนั้น อึก มะนาว ติ มันตัวใหญ่มาก ฉัน ฉันต้องหนี มะนาว อา ฉันจะวิ่งหนีไปนานอีกแค่ไหนกัน เจอสมาชิกปาร์ตี้ใหม่ก็อย่างนี้แบบนี้ ฉัน ส่งสลามของฉันมา ล้างแค้นเปิดใช้งาน ค่าสถานะทั้งหมดเพิ่มขึ้นหนึ่งระดับ ล้างแค้นเปิดใช้งานสถานะทั้งหมดเพิ่มขึ้นหนึ่งระดับ โอ้โห อเวนเจอร์ ยะ โว้ กรู นี่คือความแข็งแกร่งของดีแรงที่เพิ่มขึ้นหนึ่งระดับ ช้าเกินไป ยะ แทงให้ยับเลย ทอยลูกเต๋า สามและหนึ่ง เท่ากับสี่ ล้มเหลว ชิ ผิวหนังของมันแข็งแกร่งเกินไป ทอยลูกเต๋าหลบหลีก ฟึบ ผลรวม ห้า กับ สาม รวมเป็น แปด สำเร็จ ไฟสีม่วงกระพริบ มะนาว อึก แทงทะลุไม่ได้ ฟึบ ฉันจะทำลายมันด้วยยาพิษ ฟึบ ยะ ผลรวม ห้า กับ สาม เท่ากับ แปด ความสำเร็จฉีดพิษพิเศษ ติ มันได้ผล ฉันจะจบมันเดี๋ยวนี้ ทอยลูกเต๋าหลบหลีก อึก รวมสี่คุณล้มเหลว คุณได้รับผลกระทบจากพิษของลอนสลาม อึก ฟื้นฟู อันดับต่ำกว่าสถานะที่ได้รับผลกระทบ ชิ หิว ขั้นสูงสุด ฟุบ เพียงขอขอบคุณพระเจ้าฉันเป็นนักพนันตัวฉกาจ ไม่อย่างนั้นฉันคงตายโดยที่ไม่มีแม้แต่จะขยับตัว เหิม จุดที่มะนาวอยู่เป็นไปได้ไหมว่า มันคือแกนกลางของสัตว์ประหลาด ทะลุทะลวง ยะ ทอยเต๋าทั้งหมด สี่ ล้มเหลว คุณได้ผลกระทบจากพิษของแลนสลาม ทั้งหมด สี่ ล้มเหลว คุณได้รับผลกระทบจากพิษของแลนสลาม ไม่ หอกละลายไปแล้ว ฮิวขั้นสูงสุด ฝึบ ผลรวม สี่ และ สี่ เท่ากับ แปด สำเร็จ ใช้การฮิวขั้นสูงสุดกับมอนสเตอร์ ความสามารถในการรักษาใช้เป็นความเสียหาย ฝึบ คุณได้รับหนึ่งคะแนน คุณเอาชนะลอนสลามแล้ว อะไรกัน เอ๋ หลังจากสู้อย่างหนักฉันได้รับหนึ่งแต้มเองอย่างนั้นหรอ เอิมมะนาว ใช่แล้วใครจะสนใจเกี่ยวกับปัญหาเล็กน้อยแค่นั้น นายก็ยังสดใสเหมือนเดิม มะนาว เหิม นายจะไปไหนน่ะ ตรงนั้นมีอะไรอย่างนั้นหรอ เหิม มีหีบสมบัติอยู่ เปิดเลย มะนาว เหิม เต็มไปด้วยเอกสารกองโต อะไรกัน ฉันคือ ด็อกเตอร์เจโต หลังจากพ่ายแพ้ในสงคราม ข้าพเจ้าพยายามโต้กลับแต่ไม่สำเร็จ เนื้อของเทพที่ล้นออกมาที่ฉันกำลังค้นคว้าได้ผนึกสถานที่นี้ไว้ นายกำลังบอกว่าในขณะที่อดทนต่อความยากลำบาก นายกินสารพัดพิษเข้าไปและได้พัฒนาแอนติบอดีอย่างนั้นหรอ นี่เป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อเราได้เห็นกรณีต่างๆมากมายเกี่ยวกับสิ่งที่ไร้ประโยชน์นี้ ฉันเสียใจ ฉันขอโทษจริงๆ ขอโทษจะไม่ตัดมันใช่ไหมผู้รักษาคนใหม่เพิ่งเสียชีวิต โฮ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  ในที่สุดเราก็ได้สามคนอีกแล้ว เหลือเชื่อพวกนายฆ่าพวกมันสเกลี้ยงเลย ให้ตายตั้งแต่ทางเข้าไม่แม้แต่จะอยู่ในดันเจียน เหิม เนยกุย เราควรกลับไปที่หมู่บ้านไหม เอ๊ะ หลังจากใช้เวลา สิบเอ็ด วันเพื่อมาที่นี่นายอยากจะกลับไปอย่างนั้นหรอ เอาละเอาละมาสนุกกับเนื้อหาที่ฉันเตรียมไว้กันเถอะ ของฉัน ของฉัน นายค่อนข้างมั่นใจใช่ไหม อ่า แน่นอน นั่นเป็นเพียงความผิดพลาด <laughs> ให้โอกาสเขาอีกครั้งเถอะ ถ้ารูทพูดแบบนั้น วอเตอร์คุณคิดยังไง เนยกุย นายจะทำยังไงต่อไป มาดำเนินการต่อเถอะ เราเคยผ่านดันเจี้ยนนี้มาแล้วครั้งหนึ่ง เรามียาเพียงพอแล้วในเวลานี้ ก้าวไปข้างหน้ากันเถอะ เขาไม่มาด้วยกัน ใช้ได้เราได้รับทุกสิ่งที่เราสามารถทำได้จากที่นี่ ที่นี่คือคุกใต้ดินที่สร้างขึ้นโดยเจปเปอร์โต ไปกันเถอะมะนาว นี่คือที่สัตว์ประหลาดพิษจำนวนนับไม่ถ้วนทำการทดลอง สำหรับฉันแล้วมันเป็นขุมทรัพย์อย่างแท้จริง เสื้อผ้าใหม่ อาวุธ และแม้แต่สารพิษ ห้าสิบเอ็ด ชนิดก็ได้รับ หืม นี่คือ โอ้ มันคือเศษหนังที่ถูกทิ้งไว้เมื่อตอนนั้น เป็นเวลา ห้าสิบสาม วันแล้วที่ฉันตกลงมาในดันเจี้ยนนี้ ในที่สุดฉันก็กลับมายังสถานที่เดิมที่ฉันเคยตกลงไป ฟุบ อึก ฟุบ ใจเย็นๆ ฉันไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว แกยังมีชีวิตอยู่อีกหรือหลังจากเกิดเรื่องทั้งหมด มันสมบูรณ์แบบสำหรับการซ้อมมือก่อนที่จะเผชิญหน้ากับสมาชิกในปาร์ตี้เก่าของฉัน ฟึบ มาเลย มาสู้กันเถอะ